ปวดตึงหน้าเข่า เวลาขึ้นบันไดหรืองอเข่า มีวิธีรักษายังไงมาฟังกันค่ะ
โดยมากแล้วเนี่ยบริเวณหน้าเข่าของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อด้านบนก็คือเป็นเอ็นของตัว quadriceps นะแล้วก็มีเอ็นด้านล่างก็คือเป็น patellar tendon ก็คือเส้นเอ็นบริเวณหน้าเข่า ซึ่งถ้ามีการปวดหน้าเข่าเนี่ยอันนึงที่เจอได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มักจะมีตรงนี้ก็คือเรื่องของการบาดเจ็บของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหรือว่าการตึงตัวของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่มักจะเกิดจากการใช้งานมากจนเกินไป อาจจะเป็นการใช้งานยืนเดินหรือว่าเล่นกีฬาที่ใช้บริเวณกล้ามเนื้อด้านหน้าเข่ามากๆ อันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการตึงหรือว่าปวดบริเวณหน้าเข่าได้ อันดับสองที่เจอได้ก็คือเรื่องของการอักเสบของตัวลูกสะบ้าที่อยู่ถัดเข้ามาด้านในหรือว่าการอักเสบของตัวถุงน้ำหน้าเข่า อันนี้มักจะมาด้วยเรื่องของอาการบวมแดงปวดบริเวณรอบๆเข่าค่ะ แล้วก็อันที่สามที่เจอได้ก็คือเรื่องของเอ็นไขว้หน้า เอ็นไขว้หน้าจะอยู่ในบริเวณด้านในนะในข้อเข่าและ ซึ่งมักจะเจอในกลุ่มที่มีอุบัติเหตุ หรือว่ากลุ่มที่เล่นกีฬาแล้วก็มีการวิ่งหรือเปลี่ยนท่าหรือหมุนตัวกระทันหัน ในช่วงแรกที่มาก็มักจะมีการบวมแดงขึ้นมาให้เห็นเหมือนกันในระยะแรกๆ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆยุบแล้วก็จางไปนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตาม ถ้าเกิดมีอาการปวดตึงบริเวณหน้าเข่า ในการดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยลำดับแรกถ้าเกิดปวดมาก บวมมาก แดงมาก หรือว่าอักเสบ แนะนำให้ประคบเย็นก่อนเพื่อที่จะให้ช่วยลดการอักเสบ ยุบบวม ลดปวดนะคะ แล้วก็พักการใช้งานของข้อเข่าลำดับต่อมาค่ะในเรื่องของการรักษา ถ้าเกิดว่าเข้ามาพบคุณหมอเนี่ยก็มักจะให้การรักษาเพื่อลดการอักเสบโดยการให้ยานะเป็นการรับประทานยาหรือว่าการใช้เครื่องมือกายภาพบำบัดเข้ามาช่วย ซึ่งถ้าอยู่ในระยะฉับพลันเนี่ยการทำกายภาพบำบัดเราก็จะเน้นไปในส่วนของการลดอักเสบด้วยการใช้เครื่องมือ อาจจะเป็นกลุ่มของการทำอัลตราซาวด์ในโหมดสำหรับ acute phase หรือว่าการใช้เลเซอร์เพื่อที่จะลดการอักเสบในเบื้องต้นหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าพ้นระยะอักเสบไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เครื่องมืออื่นๆเข้ามาช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ลดการอักเสบเพิ่มเติมได้ อาจจะเป็น shock wave หรือว่าการติดกระตุ้นไฟฟ้าเพิ่มเติมค่ะหลังจากนั้นพอการอักเสบบวมแดงดีขึ้นแล้วเนี่ยหมอมักจะแนะนำให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนที่จะออกกำลังกายทุกครั้ง เพื่อที่จะลดการตึงตัวแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อเข่าก่อนที่จะออกกำลังกายหนักๆ รวมถึงสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าเข่าหรือว่า quadriceps ไว้ด้วยเพื่อที่จะช่วยประคองข้อเข่าเวลาที่เราจะต้องยืนเดินหรือว่าเล่นกีฬาที่ใช้ข้อเข่ามากๆ